ดอยสูงยุงมาไกลแสน รักเก่าโดนเขาดูแคลน
อยู่เบื้องหลังแล้วก็ backup รายการดังๆเนี่ยคือดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยนะฮะดอยหลวงเชียงดาวนี่คือดารานะทุกๆคน
อยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง มีดอยหลวงเชียงดาวครับ อยู่บ้านนี้ขับซูเมอร์เอ็กเลยครับ
ก็ ฮะ
ไปเที่ยวยันพม่ามาแล้ว
มีมนต์รักสายฟ้าแลบเป็นนักแสดงสมทบนะคะ ก็มีทวิภพ
พอฝนเริ่มซา ฟ้าใหม่ก็เริ่มส่องแสง
มีตุ๊กตาทอง คุณพ่อหวานแหววโบเบ
คุณพ่อหวานแหวว
ก็หลาย ๆ เรื่องค่ะ
สวัสดีครับทุกคนรายการทรงกลดวาไรตี้วันนี้นะครับก็จะได้นำพาเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติและก็มาเจอผู้อยู่เบื้องหลังอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่คร่ำหวอดในวงการบันเทิงอยู่เบื้องหลังเป็น backup ให้กับรายการดังๆหลายๆรายการเลยวันนี้เขาได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดแต่ว่าเขาก็มาหลายครั้งแล้วนะทุกคนมาโอ้โหตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ถนนที่บนม่อนยังเป็นดินแดงอยู่เลยเขาชื่อพี่โจเขาจะเป็นคนชอบเที่ยวนะทุกคน แกจะขี่มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเที่ยวบนป่าบนเขาโอ้โหไปถึงฝั่งพม่าก็มีนะทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกๆคนเนี่ยไปสัมผัสไปถามความเป็นมาของผู้ชายคนนี้นะฮะว่า ทำไมเขาถึงชื่นชอบแบบนี้เดี๋ยวอีกสักครู่ตามทรงกลดไปเลยครับ โอ้นั่งอยู่นี่ชมวิวนี่เองสวัสดีครับพี่โจ
อ้าวพี่ทรงกลดสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ้โหบรรยากาศ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ เป็นไงพี่
โอ้โห
ฮะ
ไม่อยากกลับบ้านพี่
โอ
<laughs> ไม่อยากกลับ้บ้านเดี๋ยวไหนจะปักหลักอยู่ที่นี่แล้วล่ะ
พี่โจมาหลายครั้งแล้วเนาะ
โอ้โหพี่ทรงกลด ผมเอาว่าเหมือนดวงเราชะตาเราต้องรู้จักกันนะ
ครับ
เป็น10 ปีแล้วนะเพราะ Facebook มันเตือนผมตลอดเวลาว่า
10 ปี
นี่มาที่นี่กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วกี่ปีแล้วพี่มาตั้งแต่เป็นลูกลังแดงอ่ะเอาง่ายๆพี่ขี่เว็บมาเลยครับ
ฮะ ครับ
<laughs> ขี่เว็บกันมาสไลด์กันเล่นกันครับ
<laughs> ตอนนั้นมากัน 2-3 คน
สามคนกับหลานชายอีกสองคน
ใช่ใช่ฮะ
มาเที่ยวกันแบบขึ้นไปยันเชียงรายอ่ะแต่ มา happy อยู่ที่นี่เลยครับคือมันเหมือนแบบ เหมือนพี่กับผม
ครับ
มันเหมือนเขาเรียกอะไรนะถูกชะตากันเนาะ
ฮะ ฮะ
ถูกชะตากันก็เลยแบบโอ้โห
มาทุกๆปีแต่ว่า
ทุกๆปี
ช่วงจะหายไปช่วงที่ว่าโควิดที่ว่าปี2ปีที่ผ่านมานี่เอง
ช่วงโควิด ก็ยังมานะพี่โควิดผมยังแวบมาที่เรามานั่งคุยกันอยู่สองคนอย่าลืมนะ <laughs> สองคนเนี่ยแบบ
ก็ยังมาอยู่เนาะ อ๋อใช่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 ฮะ นี่พี่โจนะทุกๆคนเป็นคนอยู่เบื้องหลังเป็น backup รายการดังๆเนี่ยหลายรายการมาก
อยู่เบื้องหลังคนอื่นเขาไม่ถึงกับคนดังครับเป็น
ครับ
มือกีตาร์ธรรมดาธรรมดาครับ
นี่ถ้าใคร
<laughs> เป็นคนเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆครับ
ที่เคยไปสัมภาษณ์รายการดังๆนะแต่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันก็คงจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็เห็นหน้าตาพี่โจดีนี่เนี่ยคือผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็
ครับ ครับ
backup รายการดังๆนี่
อยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง <laughs> ไม่ดังครับไม่ดังไม่ดัง
<laughs> พี่โจนี่ตั้งแต่สมัย โอ้โหยุคนู้นเลยนะพี่เนาะไอ้ที่ว่าเล่นดนตรีเนี่ยตั้งแต่ผับตั้งแต่ยุคไหนพี่
ยุคใช่พี่ผมเป็นเน้นเป็นอยู่ตาม cocktail lounge ครับ
ค็อกเทลเล้าใช่ไหม
อยู่เล่นตามโรงแรมมากกว่า
ครับ
เล่นตามโรงแรมเพลงสากลอะไรอย่างเงี้ยฮะอยู่กับวงเมืองนอกพวกฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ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 
ครับอะไรประมาณนั้นแถวย่านสุขุมวิทนี่คือผมก็เดินสายเล่นอยู่ประมาณนั้น
ทั้งหมดเลยแถวย่านนั้นเลยใช่ไหม
เป็น cocktail lounge โรงแรมมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
หาส่วนใหญ่จะเป็นแนวเพลงสากลเพลงฟังอะไรประมาณนะฮะเพลงฟังแล้วก็มา
ฮะ
เปิดพี่น้องผมเป็นสายดนตรีทั้งหมด
อ่า
ก็มีงาน backup อะไรบ้างอะไรบ้างเนี้ยครับไม่ถึงกับ้นั้นแต่พี่ชายผมเขาอยู่ในวงการข้างบอร์ดในวงการเลย
โอ โอ
เป็นทั้งโปรดิวเซอร์อยู่ในแกรมมี่อดีตนะฮะ
้ ฮะ
อีกคนนึงก็เป็นเทรนเนอร์อยู่ค่ายดัง
อ่าฮะฮะฮะ
ครับ ครับ
โอ
ตัวผม้ก็จะอยู่ระดับหนึ่งไม่ดังครับเป็นความดังหน้าตาไม่มีใครรู้จักหรอกมั้ง
<laughs>
<laughs> เป็นนักกีตาร์ที่อยู่เบื้องหลังอย่างเดียวครับ
ครับ
ครับ
เนี่ยนะฮะพี่โจนะฮะได้มานั่งชมบรรยากาศสายๆแล้วนะฮะก็ยังมีหมอกอยู่นะ
สวยมาก มีหมอกครับสายมากครับอย่ายังมีหมอกครับ
นี่ฮะ ตอนนี้รู้สึกจะกี่โมงแล้วเนี่ยพี่โจเนี่ย
ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ9 โมงนะมั้งพี่
9 โมงไหม
9 โมงนิดๆครับ 9 โมงครับ9
9 โมงกว่าแล้วฮะจะ10 โมงแล้วนี่แต่หมอกยังมีอยู่นะฮะนี่หมอกยังเป็นทิวทัศน์เนี่ยนะที่บรรยากาศยามเช้าที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลด
โมงกว่าครับ แต่วิว <laughs> ครับ ครับ ครับ
ตัวพี่โจเองเนี่ยก็ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติอย่างเงี้ยนะฮะ
ชอบเลยครับ <laughs> ชอบมากเลยครับ
บางครั้งก็เห็นเอาขนมเอาอะไรของไปแจกให้กับพี่น้องชาวไทยภูเขาด้วย
ใช่ครับ เมื่อวานเพิ่งกลับมาจากเวียงแหงครับไปแจกของที่
ฮะ
ค่าย
ฮะ
อะไรเขาเรียกอะไรค่ายอพยพครับที่มาจากฝั่งโน้นนะครับ
ฮะ ไม่ได้มาคนเดียวนะมาครั้งเนี้ยพี่โจ
หลังขยาย ครั้งนี้ก็มีเพื่อนมาด้วยครับมีเพื่อนมาช่วยแบกของไปแจกของครับครับ
ฮะ มีเพื่อนมาด้วย ใช่ไหม ได้ยินข่าวว่าเป็นดาราด้วยนะเป็นดาราด้วยขอให้เขาตื่นเดี๋ยว
<laughs> ครับ ครับ
ให้อาบน้ำท่าเดี๋ยวได้มานั่งคุยกับน้องๆเขาเนาะ
ครับ ครับผมครับผมครับ
ทำไมพี่โจถึงชอบธรรมชาติจริงๆที่บ้านนี่ก็มีรถลาเยอะแยะเลยทำไมชอบ
ไม่รู้กันนะพี่ไม่
ฮะไม่
อยู่คนชั้นกลางครับคนชั้นกลาง
ฮะไม่ใช่แล้วทำไมชอบขับมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็มีอะไรเงี้ยรถยนต์ก็มีอะไรก็มีก็
อ๋อ ครับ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  อยู่บ้านนี้ขับซูเปอร์เอ็กเลยครับ
ฮะ
ไปเที่ยวยันพม่ามาแล้ว
ฮะขับมอเตอร์ไซค์คันเดียวเนี่ยนะไปคนเดียวเนี่ยนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ รถใหญ่ครับไปคนเดียวครับไปเที่ยวยันพ้ม่าแถวครับ
โอ นะฮะ ทำไมชื่นชอบในเชิงลักษณะอย่างเงี้ยฮะ
มันเป็นอย่างนี้พี่ มันผมโตมากับเมืองกรุงครับ
ครับผม
บ้านผมอยู่ห้วยขวางรัชดาครับ
ครับ ครับผม
เอาไว้ว่าก็ ถนนรัชดาไม่มีฮะเป็นท้องนาเราโตมากับเมืองหลวงโตมาแล้วก็
ฮะ ครับผม
มันเมืองกรุงนะพี่เข้าใจกันทุกคนนะว่าคือแบบมันเห็นแต่เขาเอ้ยเห็นแต่ตึกเห็นแต่อะไรเงี้ยแล้วความพัฒนามาเรื่อยๆก็
ฮะฮะ อ่า ฮะ
มันไม่มี บรรยากาศธรรมชาติอะฮะ
ฮะฮะ
และทุกวันนี้ก็รู้กันอยู่ครับว่ามันร้อนมันมีแต่ควันรถเมล์อะไรเงี้ย
ฮะ
แล้วหนึ่งก็ผมต้องทำงานเกี่ยวกับสายดนตรีฮะ
ฮะ
ไม่รู้จักกลางวันอยู่แล้วฮะ
ครับ
ก็คือกลางค่ำกลางคืนอยู่กันยันเช้ากลับบ้านกลับบ้านเสร็จ
อ่าอ่า
นอนตื่นมาแกะเพลงก็เล่นวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ครับยิ่งมีไงพอโตระดับ
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะชีวิตศิลปินจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับพอโตมาศิลปินทุกคนพี่ต้องกดเป็นเหมือนกันเลยเคยคุยเปิดใจกันแล้วว่าคือเอาง่ายเราเหมือนเราถูกสวมหัวไว้แล้วอะ
ฮะ ฮะฮะฮะ
มันคือต้องให้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
มันมีทุกอย่างเข้ามาจริงครับแต่ความสุขมันไม่มี
ครับ
ความสุขของมันมีจริงคืออย่างนี้ครับ
ครับโดยส่วนมากจะไปเที่ยวแถวไหนบ้างพี่
ถ้าถามมาแถวไหนผมเกือบทั่วประเทศอะพี่
ไปมาทั่วหมดแล้วใช่ไหม
แต่ชอบส่วนตัวคือทางเหนือ
โอ้
ขอย้ำเลยครับชอบส่วนตัวคือทุกปีผมตั้งนิทานตัวเองว่าจะทำงานหนักแค่ไหน
นี่ ฮะ ฮะ
ต้องมี ครั้งหนึ่งขึ้นมาปีหนึ่งต้องขึ้นมาทางเหนือให้ได้ครับ
ฮะ เนี่ยช่วงที่คุยกับพี่โจเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้นะเขาดู
ครับเนี่ยฮะ
เนี่ยฮะ
<laughs> นั่งยำๆอยู่อย่างนี้ครับ
นี่นะฮะ เนี่ยฮะคือบรรยากาศ
ครับจะร้อนยังไงผมก็ได้ครับ
เนี่ย ที่ ข้างหลังพี่โจเนี่ยก็เป็นติดภูเขานะทุกคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เนี่ยคือดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยนะฮะดอยหลวงเชียงดาว
มีดอยหลวงเชียงดาวเลยครับ
เนี่ยนะฮะพี่โจเขาต้องนั่งอย่างเงี้ยนะฮะนี่
<laughs> นั่นคือชิลครับชิลครับ
นี่ นี่นะครับเนี่ยนะฮะ
คือแบบนี้บ้านผมไม่มีครับ
ครับ
เลยต้องมาที่นี่
ว้า
<laughs> เลยต้องมาม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับ
ว ผู้อยู่เบื้องหลังผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะ ลักลอยที่ดอยเชียงดาว ลักลอยที่ดอยเชียงดาวเนี่ยคือเป็นเพลงที่เคยออกอัลบั้มมาแล้วอยู่ในชุดหน้าติดถังหลังติดเธอ
อ๋อชุดดังเลยชุดนั้นดัง
นะ ว้าวสวัสดีครับน้องแมม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนกันแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับน้องแหม่มก็เล่นละครหลายเรื่องเหมือนกันมีเรื่องอะไรบ้างครับน้องแหม่มครับ
เล่นละคร ก็มีมนต์รักสายฟ้าแลบค่ะ
มนรักสายฟ้าแลบ
ก็ ใช่เป็นหญิงน้อยค่ะเล่นเป็นหญิงน้อย
โอ้ เล่นเป็นอะไรนะหญิงน้อย
หญิงน้อยค่ะ
โอ้นี่นะฮะเดี๋ยวต้อง
เล่นคู่กับพี่อั๋นโอลิเวอร์
อ๋อเล่นคู่กับคุณอันออลิเวอร์ด้วย
ค่ะ
เห็นว่าเล่นมาหลายเรื่องเลยนี่
ใช่ค่ะมีมันก็เป็นนักแสดงสมทบอะนะคะก็มีทวิภพ
ทวีภพ
นะคะค่ะ
โอ้ทวีภพดังนะ
ค่ะ <laughs> ทวิภพก็จะเป็นบ่าวในเรือนของคุณหลวงก็คืออยู่กับอ๋อมอรรคพันธ์
อ๋อครับผมครับผม
ค่ะ แล้วก็ คุณพ่อหวานแหววโบ๊เบ
คุณพ่อหวานแหวว
ก็หลายๆเรื่องค่ะนึกก็ให้นึกก็นึกย้อนกลับไปหลายเรื่องมากถ้าเป็นละครเจ้าจักรๆวงศ์ๆนะคะอย่างที่คนพื้นบ้านเขาเรียกละครพื้นบ้านก็จะมีตุ๊กตาทอง
ตุ๊กตาทอง
อะไรอย่างเงี้ยใช่จะได้เป็นตั๊กแตน
อ๋อเล่นเป็นตั๊กแตนใช่ไหม
จะเป็นใช่ค่ะจะมีตั๊กแตนผู้หญิงเนี่ยจะมีน้อยมากคือถ้าได้เปิดไปดูก็จะเห็นเลยว่ามันมีตั๊กแตนผู้หญิงมีอยู่2ตัวที่เล่นเอง
ฮะ ฮะนี่ถ้าใคร อยาก เลือกฟื้นหรือว่าอยากเห็นไปเปิดดูย้อนหลังเนี่ยเห็นเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ว่าทวีภพดังนะ
ได้
พี่เคยดูทวีภพเคยดูนะเป็นหนังดังนะละครดังนะทวีภพฮะ
ค่ะ ใช่
แล้วทุกวันนี้ยังเล่นอยู่ไหม
ทุกวันนี้คือตอนเกิดอาการป่วยอะค่ะป่วย
ฮะ
โดยส่วนตัวแล้วมีป่วยแล้วก็หยุดไปหลายปีมากแต่ตอนนี้ก็กำลังผันตัวเองกลับเข้ามา
ครับ ก็กลับเข้าสู่วงการอีก
ค่ะ ใช่เร็วๆนี้ก็คือ
โอ้เร็วเลยนี่
ยังตอบไม่ได้ว่าจะเป็นช่วงไหนแต่ว่ามีแน่นอนค่ะ
ฮะโอ้แล้วเป็นไงบ้างครับมาม่อนพระจันทร์ทรงกลด
สวยมากค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาเชียงใหม่ด้วยแล้วก็มาเจอที่นี่แล้วสวยมากๆจริงๆค่ะ
ฮะ ครั้งแรกเลยเหรอมาเชียงใหม่
ครั้งแรกใช่ค่ะในชีวิตเลย
โอ้ว้าวยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะน้องแมมนะครับนี่คือดารานะทุกๆคน
ค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งนี้นะก็มีหลายคนนะมี ดาราที่เคยมาเยี่ยมเยียนพี่นะมีน้องต๊อกสุภกรก็เคยมานะฮะก็มานอนอยู่ตรงนี้ต๊อกสุภกรก็เคยมาที่เนี่ยนะฮะแล้วก็นักร้องศิลปินนะฮะลูกทุ่งนะสายสตริงก็มีลูกทุ่งก็มีเนี่ยมาเยี่ยมเยียนกัน
ค่ะพี่ต๊อกรู้จักอยู่ค่ะ ใช่ๆ เคยดูของพี่ทรงกลดหนูก็ตามพี่ทรงกลดด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยเคยดูว่าก็เลยรู้ว่าอย่างพี่เอเชิญยิ้มเนี่ยเล่นเล่นทวิภพด้วยกันเนี่ยเขาก็สนิทกับพี่ทรงกลด
อ้าวเหรอ น้องเอเชิญยิ้มเหรออ๋อน้องชายน้องชายนั่นน้องชาย
ใช่ค่ะ ค่ะก็เล่น อยู่ด้วยเรือนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะตอนนี้เขาก็ทำช่องรายการ YouTube เขาอยู่นะน้องเอเชิญยิ้มนะฮะก็ติดตามดูเขาอยู่นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
รู้จักกันมาโอ้โหหลายปีนะฮะเมื่อก่อนนี้ตั้งแต่สมัยน้องเอก็ยัง หนุ่มๆอยู่เลย น้องเอ
ทุกวันนี้ก็ยังหนุ่มพี่เขายังหนุ่มค่ะ
น้องใส แต่น้องใสเสียชีวิตไปแล้วน้องใสเชิญยิ้มน้องเอเชิญยิ้มสมัยนั้นนะสมัยตอนที่พี่กำลังเดินสายกันอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ทวิภพจะเล่นอยู่กับพี่เอตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้นี่นะฮะน้องเอเชิญยิ้มนี่ก็เดี๋ยวมีโอกาสมาเที่ยวหากันนะน้องเอนะนี่ก็เห็นกันแต่ในเฟซในไลน์ในอะไรเงี้ยฮะแต่ว่ายังไม่ได้มาเจอกันโอ้โหเป็นสิบสิบปีแล้วไม่ได้เจอกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีใจนะที่น้องแหม่มมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนกัน
ค่ะ
ขอบคุณน้องแหม่มครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กำลัง เตรียมที่จะ เทสเสียงนะฮะนี่พี่โจ วันนี้พี่โจเขาจะมาดีดกีตาร์แล้วก็ให้ทรงกลดเนี่ยได้มีโอกาสได้ร้องเพลงให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขที่ใจได้รับฟังกัน นี่ ปรับคีย์ใหญ่เลยนะฮะ
ติ้งน้องนิ่งน้องนิ่งน้อง
ยัง ไม่ได้ใช่ไหมพี่โจ
สายขาดใช่ไหมพี่สายขาดใช่ไหมสายขาดกีตาร์นี่ก็ยืมมาใช่ไหมพี่
สายขาด ของหลานชาย
อ๋อของหลานนะครับ
ของหลานชายพอดีเขา
มากันโดยบังเอิญนะ
วันนั้นเขาใส่อารมณ์เยอะเกินไปใส่อารมณ์เพลงเพื่อชีวิต เอาไปเอามาสายขาด นี่พอได้ไหม
เดี๋ยวพอได้พี่สาย
ซ้อมคีย์เมื่อกี้คีย์อะไรคีย์อะไรพี่โจ
A minor ครับ คีย์ C ครับ
A minor ใช่ไหมเอาเราลองสักท่อนดิ พอคีย์ไหน พอฝนเริ่มซา ฟ้าใหม่ก็เริ่มส่องแสง ดังคนสิ้นแรง เริ่มแกล่งมีแรงลุกยืน ฝนซาฟ้าใส ฝันร้ายก็คลายยามตื่น พร้อมที่จะลุกยืน เผชิญต่อสู้ชะตา ดังคลื่นลมแรงกระหน่ำสะโถมชีวี หลายครั้งหลายที ผมนี้ต้องเซ ทลา มรสุมชีวิต สาดจนแทบสิ้นชีวา ต้องหลบหน้าหายตา หนีจากวงการหลายปี แฟนจ๋า ลืมผมแล้วหรือยัง เพลงหน้าติดถังหลังติดเธอก่อนนี้ แฟนเพลงเคยให้ แรงใจผมนั้นมากมี หนุ่มเชียงดาวคนนี้ ยังจำได้ดีทุกตอนกลับมาอีกครั้ง
ก็ยังดีใจสุดแสนที่เห็นแฟนๆเนืองแน่นเหมือนดังครั้งก่อนลูกทุ่งฟอร์มสด ฉายาทรงกลดอลงกรณ์ฝากเสียงแทนคำวอน ให้แฟนช่วยเชียร์อีกครั้ง ไม่ลืมกันนะแฟนๆยังคิดถึงทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่าห่างหายมาอยู่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะฮะแต่ก็ยังคิดถึงแฟนๆเช่นเดิมนะทุกๆคนนะ กลับมาอีกครั้ง ก็ยังดีใจสุดแสนที่เห็นแฟนๆเนืองแน่นเหมือนดังครั้งก่อนลูกทุ่งฟอร์มสด ฉายาทรงกลดอลงกรณ์ฝากเสียงแทนคำวอน ให้แฟนช่วยเชียร์อีกครั้ง เอา <laughs> อันนี้เป็นบทเพลงที่ ยังคิดถึงแฟนๆอยู่นะว่าบางคนก็แฟนๆรายการแฟนๆของทรงกลดอลงกรณ์เนี่ย บางคนเขาก็หาว่าถามว่า ทำไมทรงกลดหายหน้าหายตาไปเลยพี่โจ
นั่นน่ะสิพี่นั่นน่ะสิ
แล้วไม่เห็นในวงการอีกเลยว่าอย่างนั้นนะฮะ จริงๆแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะทุกๆคนนะฮะทรงกลดอลงกรณ์ก็มาอยู่ที่อำเภอเชียงดาวอยู่ที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งนี้นะครับแล้วก็ยังคิดถึงแฟนๆอยู่เสมอนะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะทุกคนก็คงจะมีโอกาสได้กลับไปร้องเพลงให้กับแฟนๆได้ฟังกันอีกวันนี้ดีใจมากอะเพราะว่าพี่โจนะฮะรู้จักกันมานานมากหลายปี
นานมากครับนานมาก
พี่โจเนี่ยเคยมาเที่ยวหาตั้งแต่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งนี้นะฮะยังไม่มีอะไรเลยนะฮะยังนั่งผิงไฟกันเขาเรียกภาษาเหนือเขาปิ้งข้าวหลามอ่ะปิ้งข้าวหลามผิงไฟกันอยู่เลยตอนนั้นยังเป็นถนนยังเป็นดินแดงอยู่เลยนี่ตอนนี้เทแล้วนะทุกคนนี่ตอนนี้จะเป็น
ใช่พี่
ตอนนี้ถนนขึ้นมาได้สะดวกสบายแล้วนะฮะเพราะว่า หนทางรถเก๋งรถตู้รถขึ้นมาได้ทุกอย่างแต่ว่าสมัยที่พี่โจขึ้นมาเนี่ยยังเป็นดินแดงอยู่เลยทุกคนนะฮะวันนี้ดีใจเพราะว่าพี่โจเนี่ยแกจะมาเยี่ยมหาทุกๆปี
ทุกปีครับ
นะฮะทุกๆปีก็จะมาเที่ยวหาคิดถึงกันมาเป็นพี่น้องกันนะเนาะมาทุกครั้งจะไม่เคยได้ร้องเพลงกันแล้วก็ไม่ได้ดีดกีตาร์กันอย่างนี้
ไม่เคย
วันนี้ก็เลยบอกว่าพี่โจ เอ๊ะเรามาร้องเพลงสักเพลงดีไหมนะฮะลักลอยที่ดอยเชียงดาว ลักลอยที่ดอยเชียงดาวเนี่ยคือเป็นเพลงที่เคยออกอัลบั้มมาแล้วอยู่ในชุดหน้าติดถังหลังติดเธอ
อ๋อชุดดังเลยชุดนั้นดัง
นะฮะ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับเชียงดาวกับเกี่ยวกับตัวทรงกลดเองเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเพลงเนี้ยพี่เหน่ง
พี่เหน่งนิติพลรัตนดิลกณภูเก็ต
ครับผม
เป็นคนแต่งให้ก็เล่าให้ฟังว่าพี่เหน่งก็ถามว่าทรงกลดเป็นคนที่ไหนอำเภอเชียงดาวเขาบอกอย่างนี้เขาก็เลยแต่งเพลงรักลอยที่ดอยเชียงดาว
อ๋อนี่เป็น
เดี๋ยวลองซ้อมคีย์ก่อน
พี่หนึ่งกดขึ้นมาให้ผมฟังสักนิดนึงครับ
เดี๋ยวลองซ้อมคีย์ก่อนนะทุกคน ฮะ
ขอฟังไกด์ทั้งนิดนึงครับเพราะผมต้องจับเมโลดี้ครับ
จากถิ่นดอยสูงมุ่งมาไกลแสน รักเก่าโดนเขาดูแคล
ขอเป็นคีย์นี้ไหมครับ
น จึงมาสู่แคว้นแดนใต้
ถ้าเป็นคีย์เนี่ยครับ จากก็อะไรพี่ขึ้นนิ้ว
เดี๋ยว เอาไป จากเอาต่ำกว่านี้หน่อยก็เพราะตอนเพลงนี้ท่อนกลางมันจะสูง
อ๋อมันตอนนี้ผมลดให้ต่ำลงแล้ว
ท่อนกลางจะสูง จากถิ่นดอยสูงมุ่งมาไกลแสนรักเก่าโดนเขาดูแคลน จึงมาสู่แคว้นแดนใต้
ได้ไหมครับ
สั่งน้องดูแม่บอกแกไม่ต้องห่วงใย ขอจากเพื่อรักษาใจ และหายจะกลับมาหา ที่ดอยเชียงดาวมีเงาภาพหลอน ฟังติดจนใจไว้คลอน อยู่ไปก็คลายจะบ้า เพื่อนกันแฟนเก่า หยอกเย้าคลอคู่ตำตา รักใหม่มาเย้ยต่อหน้า รักเราหมดค่าจนสิ้น คืนฝนตก ที่บนดอยคืนนั้น เขาและเธอคู่กัน จัดงานฉลองอยู่กิน น้ำตาผู้ชายมันไหลบนสายฝนริน ฝนตกจากฟ้าสู่ดิน โดนใจฉันให้เหน็บหนาว ตัดใจลาจรเมื่อตอนฝนหายลาถิ่นที่กำเนิดกายจากไกลให้หายคลายเศร้า หวังใช้เวลา และหนทางที่ทอดยาว ฟังกลบลบรอยแผลเก่า แล้วเราจะย้อนเชียงดาวโอ้ย เพลงนี้พี่เหน่งเป็นคน แต่งให้พี่โจ พี่เหน่งนิติพลรัตนดิลกณภูเก็ตนะฮะเป็นพี่ชายที่ผมเคารพรักอีกท่านหนึ่ง พี่เหน่งนี่ก็อยู่ในวงการนะพี่โจ
สงกรานต์ครับครับ
อยู่ในวงการตอนนี้ก็ถ่ายทำภาพยนตร์ ให้หลวงพ่ออลงกตที่วัดพระบาทน้ำพุ
อ๋อครับ
ตอนนี้พี่เหน่งก็เป็นคนทำอยู่ตอนนี้แล้วก็ทำรายการทีวีทำอะไรเยอะแยะไปเลย
ครับครับพี่หนึ่ง ครับ ครับ
เยอะแยะมากนะฮะแล้วก็สร้างศิลปินเมื่อก่อนวันครูโภคาวัฒน์
ครับ
จดหมายถึงเล็กเนี่ยคืนนี้เดือนหงายนั่งเขียนจดหมายถึงเล็ก นี่เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปสัมภาษณ์พี่ตู่นะพี่ตู่วันครูโภคาวัฒน์เนี่ยเจ้าของอัลบั้มเพลงจดหมายถึงเล็กนี่เนี่ยพี่เหน่งเป็นคนสร้าง
ครับ ครับผมครับผม
อัลบั้มชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ก็ได้ข่าวว่าที่นี่ที่มอนพี่นะตั้งแต่พี่เปิดมานะศิลปินมาเยอะมากมายเลยใช่ไหมครับ
มา พี่ทศพลหิมพานต์ก็มา
โอ้โหมาแล้วดังทุกคนครับ
น้องกาญจนามาสิริก็มา
ครับผมครับผม
นะฮะคุณก้อง ชิโนไทย
ครับผม
โอ้โหหลายคนคุณสอ
เยอะมากนะ ครับครับสอนครับ
น ใจปลาซิว
ครับ ครับ
สอนอิจฉาเพลงอิจฉาก็มานั่งไลฟ์สดด้วยกันด้วยวันนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็พี่พรศักดิ์
พี่มาตัด
โอ้ก่อนที่แกจะเสียชีวิตนี่
ก็จะเสียที่
พี่พรศักดิ์ส่องแสงนี่มาที่นี่ได้2 เดือนก็กลับบ้านไปก็ไปแกก็ไปล้มป่วยไปเสียชีวิต
ครับ ครับ
ก่อน2 เดือนก็แกมานั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ
ครับครับ
ก็หลายๆคนนะฮะศิลปินดาราก็มากันเยอะนะครับก็มาเยี่ยมเยียนกันมีใครมีโอกาสก็มาเยี่ยมเยียนกันนะทุกๆคน
มาเยี่ยมเยียนครับวิวสวยมากครับบอกโอ้มัน
วันนี้ต้องขอบคุณพี่โจแล้วก็น้องแหม่มนะครับ
ครับพี่ ครับ
ที่ให้โอกาสม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้มีโอกาสได้รับใช้มีโอกาสได้ต้อนรับนะฮะดีใจนะดีใจที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนกันนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ผม มีโอกาสหน้ายังไงก็
ทุกปีพี่ทุกปีผมมา
มาเยี่ยมเยียนกันบ่อยๆนี่ต้องขอบพระคุณพี่โจแล้วก็
ทุกปี ครับ
ขอบคุณที่มาเล่นกีตาร์ ให้ได้ร้องเพลง
ยินดีมากพี่
ให้กับแฟนๆได้รับฟังกันด้วย
อยากมีคลิปกับพี่นานแล้ว
นี
<laughs> อยากคุยกั่นหลายปีนะว่า
เพราะเรามากันก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกัน
ไม่เคยมีเลย
มาก็มีแต่นั่งคุยกันเฉยๆอะไรกันไงแต่ว่าวันนี้
คุยกันเนาะครับทุกสุขดิบกันทั้งหลาย
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจเนี่ย
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว ได้พี่
มันเข้าคอนเซปต์กับพี่โจ
ครับ
ความสุขอยู่ที่ใจ
ความสุขอยู่ที่ใจจริงๆครับมัน
นี่เนี่ยถึงได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปถึง
จะมาไป รถใจข้าวแกงครับไปยันพม่าอย่างเงี้ย
ทุก ยันพม่านะ <laughs> แล้ววันนี้ได้มีโอกาสได้ น้องแหม่มมาด้วย
น้องแหม่มมา
น้องแหม่มมาด้วย
ค่ะครั้งแรก
ด้วย
นะฮะน้องแหม่มก็โอ้โหนี่ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนี่
ด้วย
ครับ
ม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้มีโอกาสได้ต้อนรับดาราอีกท่านหนึ่งนี
เป็นเกียรติเช่นกันค่ะได้มาเจอ่นักร้องที่ชื่นชอบ
นะฮะ นี่นะฮะก็ต่างคนเราก็อยู่วงการบันเทิงอะเนาะนะฮะ
บันเทิงบันเทิง
ค่ะ
แต่ว่าตัวทรงกลดเองตัวพี่เองก็
วงการเดียวกันครับ
มาอยู่บนเขาแล้วตอนนี้นะฮะก็อยู่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งเนี้ยเขาบอกว่าเป็นฤาษีแล้วเขาบอกอย่างเงี้ยนะฮะ
เขาแล้วเป็นชาวเขา เป็นฤาษีถอดหัวโขนออกครับเป็นตัวของตัวเองได้ทีครับ
<laughs> แต่ก็ยังคิดถึงแฟนๆอยู่นะพี่โจ
ถึงแฟนนะ
นะเมื่อกี้ เนี่ยพอได้ร้องเพลงแล้วมันคิดถึงแฟนๆ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราร้องเพลงกันเนี่ย
นั่นน่ะดิพี่นั่นน่ะสิ
มันก็เลยทำให้นึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆให้คิดถึง
มัน ที่เคยไปเล่นนะพี่เนาะ
แฟนเพลงนะฮะ
ใช่พี่
เดี๋ยวมีโอกาสนะทุกๆคนอาจจะไปร้องเพลงให้กับแฟนๆฟังอีกสักเพลงสองเพลงนี่นะฮะ
รอชมค่ะรอชม
ขอบคุณนะฮะขอบคุณพี่โจแล้วก็ขอบคุณน้องแหม่มมากๆครับขอบคุณคร
ครับพี่ ครับพี่ครับสวัสดีค
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับขอบคุณครับสวัสดีครับ
รับ
พอฝนเริ่ ซา ฟ้าใหม่ก็เริ่มส่องแสง ดังคนสิ้นแรง เริ่มแกล่งมีแรงลุกยืน ฝนซาฟ้าใส ฝันร้ายก็